นายวิเชียร บรรณภูมิ เกษตรกรเลี้ยงควายนี่ควายก็บ่หลวงบ่หลายดอก
ตอนนี้คุณตาอายุกี่ปีแล้วคะ
อายุก็ เจ็ดสิบปีแล้วก็ สิเจ็ดสิบเอ็ดเดือนมกรานี่ล่ะเพราะว่าเกิดวันที่สิบห้ามกราเต็มเจ็ดสิบเอ็ด
อื ม คุณตาเลี้ยงควายมากี่ปีแล้วคะตา
เลี้ยงแต่ปีสี่หนึ่ง เลี้ยงควาย ในบ้านนี้เลี้ยงมาเลี้ยงมามัน มาขายหมด เทื่อหนึ่งเดี๋ยวมาตั้งเข้าใหม่อีก
คุณตารายได้ของคุณตานี่ตกเฉลี่ยปีละเท่าไหร่ตา ได้ปีหนึ่งประมาณ กี่ตัวคะลูกของควาย
มันเฮาก็สิมีหลายตัวนี้มันเถอะแหละแตะเก่าหันมันสิก็บ่ได้แหล้วก็ได้ขายปีละสองตัวสามตัว แล้วก็ได้ขายปีละสองสามตัวนี่ก็ ตัวละสองหมื่นปลายนี่ก็ได้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนั่นแหละ คันได้ขาย มันแม่พันธุ์มันบ่ทันได้หลายตัว ถ้าแม่พันธุ์มันหลายตัวเนี่ยคือต้องได้ขาย ได้ขายปีละสี่ตัวจังซี่ สี่ตัวนี่ก็ ตกไปตัวละสองหมื่นห้าจังซี่ก็ได้แสนอยู่ นั่นได้ขายสี่ตัว
อื ม
มันต้องขนาดนี้จึงได้ขายนี่
ค่ะ
ขนาดนี้มันจึงได้ขายนี่จำตัวนี้
อันนี้คืออาชีพเกษตรกรเลี้ยงควายหรือเลี้ยงกระบือนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ คุณตาคุณตาไปเลี้ยงที่ไหนคะ สถานที่เลี้ยง
เลี้ยงพุ่นแล้วปล่อยลงน้ำเลยลงน้ำทงกุดสางพุ่น ทุ่งกุดช้างพุ่น
อืม
โอ้ยหลายไร่อันนั้นลอยกินเนี่ยกินใบบัวใบบัวขี้แบ้ นกน้อย นกน้อย